ผมชื่อเก่งครับ อายุ 33 ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน สมัยที่ผมกลับไปดูแลบ้านหลังเก่าที่ต่างจังหวัด บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2 ชั้นของครอบครัวผม ตั้งอยู่ริมคลองเล็กๆในจังหวัดนครปฐม ไม่มีใครอยู่เลยตั้งแต่แม่เสียไป มีอยู่ห้องหนึ่งที่แม่ผมห่วงมากที่สุด คือห้องพระ ห้องเล็กๆชั้นบนสุดของบ้าน มีพระพุทธรูปตั้งอยู่3 องค์ พร้อมรูปปั้นหลวงปู่ กับตู้ไม้ที่แม่เอาไว้เก็บธูปเทียน หนังสือธรรมะ แม่เคยพูดว่า ห้องนี้ปกป้องบ้านเราเสมอ หลังจากแม่ตาย บ้านก็ถูกปล่อยร้างไปนาน จนกระทั่งผมตัดสินใจกลับมาอยู่ช่วง work from home วันแรกที่เปิดประตูเข้าบ้าน กลิ่นเก่าๆของไม้ผสมกลิ่นฝุ่น มันตีจมูกทันที แต่ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนวันสุดท้ายที่ผมเคยอยู่ ผมเริ่มจัดห้องนอนทำความสะอาด แล้วก็ขึ้นไปเช็คห้องพระ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือความผิดปกติเล็กๆอย่างหนึ่ง พระพุทธรูปองค์กลางหายไป ผมพยายามหา ถามญาติก็ไม่มีใครรู้ ผมนึกในใจว่า หรือมีคนขึ้นมาขโมย หรือมันล้มไปตอนแผ่นดินไหว แต่หายไปเฉยๆแบบนี้ มันไม่ปกติ คืนนั้น ผมนอนบนเตียงไม้เก่าๆที่ห้องข้างล่าง ผมหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่รู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงคนเดินบนชั้นสอง เสียงมันชัดมาก ช้า หนัก เสียงพื้นไม้เอียดเอียดทีละก้าว ผมลุกขึ้นไปดู เปิดไฟ ก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ประตูห้องพระเปิดแง้มออก ทั้งที่ผมจำได้ว่าปิดประตูไว้แล้ว วันต่อมา ผมตัดสินใจเรียกช่างมาซ่อมบ้านบางจุด แล้วให้คนมาช่วยขนของ มีน้องคนหนึ่งที่มาช่วย เขาเปิดห้องพระจะเอาตู้ไม้ลงไปขัดสี แต่ขึ้นได้แค่แป๊บเดียว ก็เดินกลับลงมา แล้วพูดเสียงเบาๆว่า พี่ ห้องพระบ้านพี่ มันไม่ใช่ห้องพระแล้วแหละ ผมถามว่าอะไร เขาไม่ตอบ แค่ขอไม่ขึ้นไปชั้นบนอีกเลย คืนนั้น ผมขึ้นไปยืนหน้าห้องพระคนเดียว เปิดไฟ แล้วเปิดประตู อยู่ๆผ้าม่านในห้องขยับเอง ทั้งที่ไม่มีลม หน้าต่างก็ปิดอยู่ บนพื้นไม้หน้าโต๊ะหมู่บูชา มีเศษของผ้ายันเก่าๆขาดครึ่ง กับพวกเศษขี้ธูป และผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆ เหมือนกลิ่นซากอะไรสักอย่าง ลอยมาจากใต้โต๊ะหมู่บูชา พอผมก้มลงไปส่อง ผมเห็นพานทอง ข้างในมีซองจดหมายเก่าๆ กับรูปถ่ายขาวดำของคนคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก แต่ที่ทำให้ผมยืนไม่ไหว คือใต้รูป มีเศษดินปั้นๆดำๆ มันส่งกลิ่นเหม็นสาบชัดเลย กลิ่นมาจากไอ้ก้อนดินนี้แน่ๆ ผมหยิบออกมาอ่านซองจดหมาย มันเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีนามสกุลเดียวกับพวกเรา เขียนไว้ว่า ขอให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้ ชิบหาย ผมตกใจ แสดงว่าคนที่เอามันมาไว้ในห้องพระ ไม่ใช่คนในบ้านนี้ และทำไมต้องเขียนสาปแช่งคนบ้านนี้ ผมโมโหมาก จึงเอาทุกอย่างใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน หลังจากวันนั้น เสียงฝีเท้าในบ้านเริ่มไม่ใช่แค่ตอนกลางคืน แต่ได้ยินแม้แต่กลางวัน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงพึมพำเหมือนสวดอะไรสักอย่าง วันสุดท้ายก่อนผมจะย้ายออก ผมได้ยินเสียงเคาะห้องนอนผม ก๊อก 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 ผมทำใจดีสู้เสือ ลุกขึ้นไป เปิดประตู แต่เปิดไปผมก็ไม่เห็นใคร พอมองดูดีๆ มีพระพุทธรูปองค์กลางที่เคยหายไป วางอยู่หน้าห้อง ผมตกใจขยับมาด้านหลัง จ้องมองไปที่พระ พระหันหน้าเข้ากำแพง หันหลังให้ผม คำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัวผม ถามว่าผมกลัวไหม ตอนนั้นผมกลัวมาก แต่อีกใจหนึ่งก็สงสัยมากเหมือนกัน ว่าบ้านนี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมก็คิดไม่ออกเลยว่า ผมจะหาคำตอบได้อย่างไร หลังจากนั้น ผมก็เอาพระขึ้นไปไว้ที่ห้องพระเหมือนเดิม แล้วผมก็ย้ายออก นับแต่นั้นมา ผมไม่เคยกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความหลอนกันได้ ผมสัญญาจะตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะเอามาอัปเดต ให้ทุกท่านได้หลอนกันก่อนนอนนะครับ วันนี้ผมการัญพันเรื่องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านฝันดีเจอผีหลอกครับ